ยา ตึก ตึก
เนี่ยเขาต้องใช้หนักใช่ไหม
อุ้ยมันค่อยๆนึงต้นปาล์มนะ ใจแข็งอืม อืม
โอ้ย
นกผมเลยเนาะ
ตัดชุ่งผักเนาะ มันก็มีแหงเนี่ยตัดชุ่ง
ต้องเอาตะตำให้ก่อนเนาะ
เฮ้ยป้าจะเสียบายเขาได้
อ่าตัวเลย
บอกมึง
หนาวก่อน
โอ้สูง
ได้การมั้ยเนี่ย การแล้วหมดเลยเนี่ย เนาะบัว นี่ลำบากเลยนะนะ
อันเครื่องก็ยอดออกมาแล้วนะ
ไปจอบบุรีมันแล้วฮะบักปิ่งเป่าหัว
บ่ฟาดทางที่บ่ฟาดทางที่
เออมันลงมาทางนี้ทีเนี้ยนะป้าทางนี้ก่อนนะ ลงข้างไหนทีเนี้ยนะ อืม
ไม่อยู่นี่ได้อะ
ส่งให้สิ
ไหนสุด
เนี่ยนั่นเนี่ยบ่ได้บ่
โน่
เนี่ยนั่นน่ะ
ต่อยบ่โน่ มันสั้นแล้วนะอ๋อของโตเนาะ
ไม่หรอกไปก็เขาน่ะรถ
เกากระลบหุ่นเราเว้ยกันนีบเราเว้ย
บักคุณก่อน
คุณบ่ปักดาไปคุณรอ
ไปแล้วหันหันแล้วก็เตรียมงัด ลงรถ
มาทู งัดลงปุตตา
ลงมันจะตกนก แข้งอยู่นกกันวะ
ซีบ่ งัดพี่บ่
เออ
ใส่จอง
บ่ลองเลยเห็นไหมเห็นเรียงไหม
เขากับป้าหันอยู่นี่เราเนี่ยนะ ขวดใหญ่แน่เนาะจับจั่วแล้วเนาะจั่วไปอ่ะ
หอยก็หันอยู่นี่นะให้มาหัน